สบายดีสบายดี
แม่มอนก็มาเฮือนโอ้ละเด้อพี่น้อง
<laughs>
เพิ่นมาก็ ลูกเคยเพิ่นยังบ่ทันอยู่เนาะยังบ่ทันขอขมาเด้อเพียงเด้อถ้าให้อัน ก็น่าว่างก่อนเนาะ
ก็อย่าดอกมีเวลายามใดจังเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง
ถ้าจับไก่ให้แม่พี่น้องเลย
บ่ได้ยากดอก
แต่ว่ามันยังจับบ่ทันได้เราสิไปธุระก่อน
มาเล่น น้ำลูกน้ำหลาน
จ้า
แล้วก็เพิ่นว่าสิจับไก่ให้แม่มนมาต้มกินให้อีแม่มาเอาไก่มาต้มกินเด้ออีแม่สิเอาไก่ให้เจ้าตัวหนึ่งมาต้มเพิ่นว่าเออให้ก็เอาแล้วอยากกินต้มไก่
จับไก่ให้แม่มาต้ม
<laughs> แม่จะเอามาต้มกินอยู่เฮือนได้ปะ
วันนี้ก็ อ้นสิมาเห็ดอันนี้พี่น้องสิมาเห็ดอันปิ้งหัวเป็ดกับอันเห็ดอัน นะเลือดแปลง ช่วงนี้ก็สิมามั่นใจในหน้ากล้องในจังน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ้อว่าหยังดอก ไปเด้อพี่น้องอันนี้ข้างหมอเสียนะ สิอันลวกไก่สิคั่วให้แม่เรียบร้อยให้แล้วเอาเมื่อกิน นี่เนาะพี่น้องอันนี้เป็นอันอ้นซื้อหมดเครื่องในมันแล้วก็กับ หัวมันนะสิมาเอือบแล้วก็ย่างข้างในมันก็สิมาเห็ด เลือดแป้งโหสิเป็นบ่ มันซื้อเลือดต่างหากเด้ สิมาเห็ด สู่นางน้อยกินสิย่างถากะหน้ามาเนาะย่างถา ที่รักค่อยมา ย่างหัวเป็ดถาคุณผัวมากะหน้ามาก็พอดีได้กินเนาะพี่น้อง โอ้ มันแข็ง อ้นซื้อว่านนี่อันนี้นะ ซื้อเมื่อวานนี่พี่น้องเลย มันก็เลยอยากแข็ง เอือบย่าง ขาเพิ่นก่อน หมดนี่สิเลือดแปลงรอถาสม เลือดแปลงเนาะพี่น้องเนาะ นางน้อยเพิ่นจะไปได้เวลาไปเสริมสวยเลยพี่น้อง
ไปเด้อ
เอ้ายันเงินบ่พอ
ตัดผมครับคนค่ะ
ให้อีกเมื่อเช้านี่ให้ไปใบหนึ่งอันนี้ใบที่สองเลย
ปะ
เหลือลำคืนเอ้ย
เหลือเท่าดิ มี 500ได้เอาไว้500ดิ
ไป เฮ้ย
เอาไปมินิมาร์ทเลยจ้ะไปซื้อขนมแล้วมันเศษมันนี่500นี่
ไปพานไปเห็ดงามๆมา
ไปค่ะประตู
เอาวะ
อ้นน้อยเพิ่นก็ มาถามความงามพี่น้องเพิ่นก็อยากงามเพิ่นว่า
อยากเฮ็ดงานมาถามเอื้อยผัวว่าอย่าได้ว่ะลูกใหญ่ไปว่ะ
อืม
ผัวบ่ให้เฮ็ดเฮาโอน
โอ้ลูกเจ้ายังน้อยอลีมาแล้วก่อน
คืออยากเฮ็ดนะอยากเฮ็ดอยู่อ้นแต่ว่าเสียดายเงินอ้น
ทางนี้ก็อยากเห็ดพี่น้องเอ้ย
คนแม่ก็สิงามอยากเฮ็ดงามคือกัน
เสียดายเงิน
บ่อยาก
เห็ดงาม
ลูกก็กินนมเผ็ดพอกเผ็ดเพิดอีกโอ้ยคือหลายอย่าง
สิงามคือกันพี่น้อง
เอาอลีได้ลูกเอ้ยเริ่มใหญ่เลยได้
แต่ยังว่าลูกเจ้าใหญ่ได้เฮายังลูกเฮายังน้อยอยู่อ้นน่ะ
คนเฮาน่ะเป็นผู้หญิงนั่นอย่าปล่อยความงามเพิ่นว่าให้เฮ็ดให้เสร็จสวยเฮ็ดงามมันดีสิ
นั่นแหละ ลูกใหญ่เพิ่นแหละ ลูกใหญ่เพิ่นว่า 1,000อันนี้1,000ตายแล้วบาทนี่
สิหนุ่มสิเฒ่าก็อย่าคันเฮาแต่งโตแล้วมันก็ดูดี
แม่นแหละ
คันบ่แต่งโตน่ะหนุ่มก็มันบ่น่าเบิ่ง
เท่าก็แต่งเขาต้อง
แม่นบ่ เฒ่าแล้วแต่มันก็ไปนาเบิ่งคนเฮาน่ะ
เออกับเออหน้าเบิ้งนั่นแหละแม่นความเพิ่น
มันดูสะอาดสะอ้านนะกับคนที่เฮาเบิ่งเฮาอะนะ
เพิ่นอยากงามได้เห็นอ้นเห็ดตานะพี่น้องเห็นอ้นเห็ด
เว้าสะอาด
ขึ้นได้ล่ะ
อันชุมเพิ่นเห็นอ้นอันแบบ ซักตาต่อคนชุมเพิ่นก็อยากซักตาแล้วก็ต่อคนคือกัน
FC ว่าจะเว้าร้ายเรื่องความงามฮาน FC ติเตือนนั่นพังแน
ฮะ
่
ฟังแล้วใด บ่ได้สนใจตอนนี้
สนใจแต่ความงามอย่างเดียวเพราะ
จ้าสนใจแต่ความงาม
นี่สนใจแน่เอาหัวเหม่งๆนี่นะนี่
กินลูกข่อยกินอิ่มนอนอุ่นอยู่
โอ้ช่างนี่
กะยาบัดขัน
นั่นขาไปเลย
ค่ะไปเลยเด้เพิ่น
ยามเพิ่นสิเว้าก็
เอาให้
เอาให้เลย
ให้มาค่ะเพิ่นพดเพิ่นโอ้ย
เพิ่นอยากเว้าซ่าแหน่พี่น้องลูกผู้ชายเนาะเพิ่นก็สิเว้าซ่าแหน่กะยามัน บ่แลหักสิเว้าดอกเพิ่นบ่ได้เป็นใบ้ก็พอเนาะพี่น้อง
โอ้ยให้มาค่ะคุณเพิ่น
โอเคจ้าผู้สาวอ้นเพิ่นก็อยากไปเอ็นเสริมสวยเพิ่นว่า เห็นเอื้อยงามเพิ่นก็อยากงามอยากเฮ็ดผมอยากเฮ็ดคือกันอีกได้เพิ่นว่า
ไป
เฮาก็อยากเฮ็ดว่าอ้นเพิ่นว่าอ้าวจัดแล้วค่ะอยากเฮ็ดกะคันกะว่าเงินกุ้มปากกุ้มท้องก็เฮ็ดโลดนะเนาะพี่น้องเนาะ บ่เดือดร้อนไผแล้วก็เฮ็ดโลด
บ่แม่นสิไปเฮ็ดความงามมาแล้วปัญหาในสิกินบ่มีบ่ได้บัดนี้
เออบ่ได้ได้พี่น้องแบบนั้น
ต้องให้มีกินแล้วก็ให้งาม
เฮ็ดความงามมาผัดอึดอยากอึดกินก็บ่เอาได้แนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า เฮ็ดอันนี้เอือบเป็ดก่อนพี่น้องเด้อ เอือบเป็ดค่ะคุณสามีก่อนโทรบอกแล้ว บ่ให้มาค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ำทั้งนี้รอค่ะ เฮ็ดเอือบหอมๆแซ่บๆ หัวขิงไข่กระเทียมใบมะขี้หูด ใบมะกรูด แม่ยังลูกแม่ยังแม่เห็ดกับข้าว ยิงแม่ยิงแม่ เอาร้านแม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อลูก
เอาเงินให้สาวน้อยไปเสริมสวยกับลูกสาวพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อยใจเนาะพี่น้อง <laughs> ให้สวยนำกัน จะน้อยใจ ต่อไป เอือบใบแล้วนะ เตรียมเอือบนะ เทแล้วก็ล้างซะก่อนได้อพี่น้องเอ้ย มือเบะล้างอีกรอบหนึ่งก่อน ยังลูกไม่ยัง คุณแม่ คุณแม่ หม่อมแม่เอ้ยเอาให้คุณลูกแม่ หลานหลาน เฉยเฉย เฉยมืออีก แม่
มาไปลูกมา
เออ ไปหาพี่น้องว่าเก็บเลย อันนี้จะซอยเห็ดเลือดแปลงนะพี่น้อง หายังเด้ลูกข่อยนี่ แม่ เบิ่งให้เฮาแน่
ไปได้ผมบ่นี่ โอ้ย ฮะเบ่งยังเลยฮะ บ่ลูก เอาใจผู้เดียว เอา ไปเกลือไก่ไป ไปเกลือไก่ไปเกลือไก่ไป เกลือไก่กุ๊ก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 
เออแม่เฮาหูแล้วมันจะอาบน้ำแม่ถอดเสื้อผ้ามัน มันจะอาบน้ำ ถอดเสื้อผ้า
เกลือไก่เกลือไก่
เปิดไฟคนให้แม่นั่งอยู่ห้องน้ำพูมันนั่งเล่นน้ำมันฮ้อน
ไปไปไปเกลือไก่ไป
มันอยากอาบน้ำมันฮ้อนแม่เอ้ย
ไปลงไป
ตอนนี้ก็จนค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อุ่นซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สีเห็ดเลือดแป้ง ส่วนอันนี้ก็สิปิ้งไว้เนาะพี่น้องปิ้งไว้ถ้า คุณสามีมาเนาะ ขัวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไก่แม่ทาค่ำจังจับให้เรา เพราะว่ามันอันนั้น จับบ่ได้หมดเลย มันมืดซะก่อนจังสิจับแล้วก็คั่วให้เราเลย ให้เราเมื่อเห็ดกินกับอ้ายเพื่อนพุ่นละ ที่จะเครื่องในพี่น้องกิน ใส่กับ ไตแล้วก็ตับมัน หัวนี่ มันเห็ดจานหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งก็เห็ดลาบเนาะ ให้เด็กน้อยกิน เห็ดลาบให้ น้องลุงกับน้องแม่กินเนาะพี่น้อง ลาบมันงดพริก ลาบแบบบ่ใส่พริกป่นนะ เลือดนี่หั่นแป้งมาแต่อยู่ตลาดแล้วพี่น้องเฮาตรงอันนะ ให้ข้าเอาให้เรียบร้อยแล้ว มันจะเฮามาผสมกับ น้ำอุ่นเนาะก็ได้พี่น้อง ก็เป็นเลือดแปลงแล้ว เด็กน้อยพี่น้อง น้องลุง น้องเมฆ นี่เฮ็ดเลือดแปลง แปลงเลือด จานใหญ่พอดีเลย หอมโหยพอยิงโหย รอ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  ปิ้งไว้ก่อน จะหน้ามาคุณที่ซุกเนาะพี่น้อง นี่ก็สิข้างหม้อต้ม ลวกไก่ให้คุณแม่หมอน เตรียมย่างนะพี่น้อง ได้เวลาเห็ดเลือดแปลงแล้วพี่น้องสมน้ำไว้สิบ่กล้ามก่อนบ่เนาะโอ้ยเอาตัวนี้ถา ทีรักข่อยมาซะก่อนพี่น้องปิ้งตัวนี้ไว้ เพราะว่าเพิ่นยังมาบ่ฮอดเลย เหลือแต่คอมันเนาะแม่ ยังแหมๆ
เหลือเขาคือเพิ่น
โอ้ยน้องสาวข่อยเสริมสวยมาแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่บาดนี่
เหลือเขาเพิ่นซื้อกันได้นี่
เพราะว่าบ่ให้เพิ่นอันน้อยใจนะว่าเอื้อยไปสวยคนเดียว
น้ำต้ม
โอ
น้ำครัวห้มูให้กิน
ก็เลยให้เงินเพิ่นไปเสริมสวย
ซอยแต่เขา
ไปรีดไปสระไปไดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คั่วไก่ให้แม่เฒ่ามอนเด้อพี่น้องเด้อเราได้ไก่เมื่อกินกับอ้ายเพื่อนพุ่นแหละคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้าแม่หมอเราก็ถ่ายคลิปลาก่อน
บ๊ายบาย
ก็